นโยบายนี้เกิดขึ้นหลังจากที่มีการประชุมคณะกรรมการสปก.ครับมีการประชุมร่วมกับรัฐมนตรีเกษตรคุณธรรมนัสพรหมเผ่าก่อนที่จะมีการแจกของขวัญเกษตรกร สิบห้า มกราคมปีหน้าแนวคิดมีแบบนี้ครับคุณผู้ชมที่จะมีการแปลงสปก.เป็นโฉนดคุณธรรมนัสมีการพูดในที่ประชุมคณะกรรมการสปก.บอกว่าจะเริ่ม สิบห้า มกราคมปีหน้าครับเนื้อที่เนี่ยที่จะมีการแปลงสปก.เป็นโฉนดที่ดินเนี่ยยี่สิบสอง ล้านไร่สำหรับคนที่ถือครองไป ห้า ปีเพื่อที่จะเอื้อประโยชน์ให้กับเกษตรกรเข้าถึงเงินทุนได้แล้วก็ที่ผ่านมาเนี่ยครับแม้สามารถตกถึงมือทายาทได้แต่ไม่ยั่งยืนเพราะฉะนั้นถามว่าที่ดินสปก.ที่เกษตรกรอยู่ในมือเนี่ยกลับบ้านไปพลิกดูนะใครที่ถือที่ดินสปก.เนี่ยตาคุดสีน้ำเงินเตรียมแล้วนะครับมีข่าวดีจะแปลงเป็นโฉนดแล้วถามว่าที่ผ่านมาเนี่ยสปก.มันติดปัญหาอะไรติดปัญหาก็คือว่าสปก.เนี่ยเป็นที่ดินทางการเกษตรไว้ทำกินเท่านั้นครับสำหรับคนยากคนจนที่รัฐเนี่ยจัดสรรให้ไม่เกินห้าสิบไร่ต่อครอบครัวไม่สามารถซื้อขายได้ ตรงนี้แหละครับไม่สามารถซื้อขายได้แต่ทุกวันนี้ต้องยอมรับนะว่าที่ดินสปก.เนี่ยไปตกอยู่ในมือของนายทุนแล้วบางส่วนตกทอดทายาทได้โดยธรรมแม้ว่าจะไม่สามารถขายได้อย่างที่บอกไปนายทุนตอนนี้ถือครองที่ดินสปก.แล้วถ้าจะเอามาแปลงเป็นโฉนดต้องกลับไปดูหน่อยไหมว่ายังอยู่ในมือของเกษตรกรจริงหรือไม่เพราะฉะนั้นมาดูครับเงื่อนไขที่มีการแปลงโฉนดแปลงสปก.ให้เป็นที่ดินเนี่ยนะครับคือพอแปลงมาเสร็จแล้วเนี่ยรัฐบาลมีแนวคิดบอกว่าสปก.ตรงนี้แหละครับพอแปลงเป็นโฉนดเสร็จปั๊บเกษตรกรเนี่ยก็จะมีหลักประกันก็คือว่าเปลี่ยนมือได้ระหว่างเกษตรกรด้วยกันอันนี้จริงหรือไม่ตั้งคำถามนะครับปลูกไม้มีค่าตามสัดส่วนที่กำหนดใครอะกำหนดก็คือคณะกรรมการสปก.ครับเขาจะเป็นคนกำหนดว่าในไร่คุณเนี่ยจะปลูกต้นไม้ได้เท่าไหร่อย่างไรใช้ค้ำประกันเงินกู้กับสถาบันการเงินเพราะอย่าลืมว่าที่ผ่านมาเนี่ยสปก.ไม่สามารถเอาไปค้ำประกันกู้เงินได้นะยกเว้นธนาคารธกสแต่กู้เงินได้เพียง ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ เท่านั้นครับถือครองทำประโยชน์ไม่น้อยกว่าห้าปีตรงนี้แหละครับเขาก็เลยมองว่าเกษตรกรจะได้ลืมตาอ้าปากสำหรับคนที่ถือครองที่ดินเอาไปเป็นแหล่งทุนในการเอามาลงทุนทางการเกษตรแต่ปัญหาคือว่าพื้นที่ที่จะมีการนำร่องตรงไหนล่ะยี่สิบสองล้านไร่ตอนแรกเนี่ยเขาจะเริ่มในพื้นที่ภาคกลางก่อนจากนั้นก็จะไปภาคเหนือภาคอีสานภาคตะวันออกภาคใต้ถามว่าทั่วทุกภูมิภาคของไทย เกษตรกรถือครองสปก.กี่คนแต่ทั้งหมดทั้งมวลเชื่อรัฐบาลครับเขาจะนำร่อง ยี่สิบสอง ล้านไร่ก่อนเป็นอันดับแรกถามว่าที่ดินสปก.ในบ้านเราเนี่ยมันมีมากน้อยแค่ไหนลองไปพลิกดูครับเกษตรกรหลายคนแถวบ้านผมอุดรก็มีแถวเชียงใหม่ก็มีเชียงรายก็มีแม่ฮ่องสอนก็มีหลายๆคนเนี่ยถือที่ดินสปก.แต่อย่าลืมนะครับว่าทุกวันนี้สปก.
เอาไปกู้เงินแล้วสามารถที่จะเอาใบสปกเนี่ยไปอยู่กับนายทุนได้ถามว่าพอมีการแปลงจริงๆแล้วเนี่ยจะตกถึงมือเกษตรกรจริงหรือเปล่าหรือนายทุนเป็นคนครองที่ดินเพราะที่ผ่านมาพูดถึงเรื่องสปก สี่ขีดศูนย์หนึ่ง เราเห็นตัวอย่างมาแล้วว่าการจัดสรรที่ให้กับเกษตรกรแต่สุดท้ายไม่ถึงมือเกษตรกรย้อนกลับไปครับเมื่อปีสามห้าจะได้ไหมสมัยนั้นประชาธิปัตย์เป็นรัฐบาล สมัยของประชาธิปัตย์เป็นรัฐบาลก็มีแนวคิดในการไปแจกที่ดินสปกช่วงนั้นเนี่ยดำเนินนานมาโดยคุณสุเทพเป็นรัฐมนตรีช่วยเกษตรและสหกรณ์ครับจากนั้นมีการมอบที่ดินที่ภูเก็ตแล้วปรากฏว่าเป็นกลุ่มทุนที่ใกล้ชิดกับประชาธิปัตย์จนกระทั่งปรากฏว่ากลุ่มสิบหกตอนนั้นนำโดยคุณเนวินชิดชอบเนี่ยก็เอาหลักฐานมาอภิปรายในสภาจนสุดท้ายนำไปสู่การยุบสภาเมื่อปีสามแปดหลายคนก็ตั้งคำถามบอกว่าโอ้โหรัฐบาลชุดนี้จะมาแปลงสปกเป็นโฉนดภายใต้การกำกับดูแลของคุณธรรมนัสพรหมเผ่าหลายคนก็เลยถามบอกว่าถ้าเป็นแบบนี้ตกถึงมือเกษตรกรไม่มีใครว่านะแต่ถ้าตกถึงมือในทุนล่ะที่ดินมันก็จะหลุดลอยหายไปแล้วอย่างนี้เกษตรกรจะมีแหล่งทุนได้อย่าง